ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ แปลงนี้ปลูกรอบสองแล้วนะครับ ลูกปลูกใหม่ รอบแรกนี่ไม่ขึ้นเลย ขึ้นล้อมแหลมล้อมแหลม เลยลูกปลูกใหม่ เจ็ดไร่ นี่ปลูกฝนตกเจอฝนเมื่อคืนปลูกมาได้สามวันแล้วครับ ตาก็เริ่มปิ อันนี้ห้วยบงผสมแขกดำฝั่งคันนี้ก็ปลูกพร้อมกันครับแต่แปะแต่แปลงนี้เพิ่งปลูกครั้งแรก แปลงนี้สิบไร่ ปลูกพร้อมกัน โชคดีปลูกได้สามวันเจอฝนตกปล่อยๆทั้งคืน ผมยังดีเลย คิดว่าจะไม่มีฝนซะแล้ว ก็ตกไม่หนักนะครับ แต่ตกปล่อยๆ นี่ก็ห้วยบงเก้าศูนย์ ผสมแขกดำ เริ่มแตกนะครับ ตาเริ่มปิด ตกแบบนี้กำลังดีนะครับ ตกหนักไปก็น้ำไหลล่องมันเสียหาย